ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูปิ๋มนะคะ ครูจันจิราโชติเอี่ยมนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง กฎของเมนเดลนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องกฎของเมนเดลนะคะ เมนเดลนะคะ หรือว่าเกรเกอร์โยฮันเมนเดลนะคะ ก็ได้รับสมญานามนะคะว่าเป็นบิดาของวิชาพันธุศาสตร์นะคะ เนื่องจากว่าเมนเดลนะคะได้ศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดทางลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตานะคะ ซึ่งเป็นพืชที่เมนเดลใช้ในการศึกษานั่นเองนะคะ ซึ่งทำไมเมนเดลถึงเลือกใช้ถั่วลันเตานะคะ เหตุผลอันที่หนึ่งเลยก็คือนะคะ ถั่วลันเตาเนี่ยมันสามารถหาง่ายนะคะ โตเร็วนะคะ มีเมล็ดมากแล้วก็มีอายุสั้นนั่นเองค่ะ เหตุผลข้อที่2นะคะก็คือ มีลักษณะที่เด่นชัดนะคะ ก็คือจะมียีนอยู่คนละโครโมโซมนะคะ เวลาทดสอบออกมาก็จะสามารถ เห็นได้ชัดเจนนะคะว่าเป็นยีนเด่นยีนด้อยนะคะ แล้วก็เหตุผลข้อที่3ก็คือนะคะ ดอกจะปิดมิดชิดนะคะทำให้เรารู้ว่าต้นถั่วที่ ได้มานะคะ มาจากต้นพ่อหรือต้นแม่ต้นไหนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือ เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับการทดลองของเมนเดลค่ะ ค่ะจากการศึกษาของเมนเดลนะคะ เกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตานะคะ ก็นะคะมีทั้งหมดที่เมนเดลศึกษานะคะ มีอยู่ 7 ลักษณะนั่นเองนะคะ ก็จะมีเลยอันที่ 1 ก็คือเมล็ดนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดกลมนะคะ จะเป็นลักษณะเด่น เมล็ด ย่นนะคะ หรือว่าเมล็ดขรุขระจะเป็นลักษณะด้อยค่ะ สีเมล็ดนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดสีเหลืองเป็นลักษณะเด่น เมล็ดสีเขียวเป็นลักษณะด้อยค่ะ ฝักนะคะ ถ้าฝักป่องนะคะ ฝักอวบนะคะ เป็นลักษณะเด่น ฝักแฟบเป็นลักษณะด้อยค่ะ สีฝักนะคะ สีเขียวเป็นลักษณะเด่น สีเหลืองเป็นลักษณะด้อย ความสูงนะคะ ต้นสูงเป็นลักษณะเด่น ต้นเตี้ยเป็นลักษณะด้อยค่ะ การออกดอกนะคะ ถ้าออกข้างลำต้นจะเป็นลักษณะเด่น ถ้าดอกออกบนยอดจะเป็นลักษณะด้อยค่ะ แล้วก็ สีของดอกนะคะ ถ้าเป็นดอกสีม่วงจะเป็นลักษณะเด่น แล้วก็ดอกสีขาวจะเป็นลักษณะด้อยค่ะ ค่ะโอเคเรามาเรียนข้อที่1กันเลยค่ะกฎของเมนเดลข้อที่1นะคะเราจะเรียกว่า กฎแห่งการแยกค่ะ กฎแห่งการแยกก็คือเป็นการอธิบายการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองค่ะโดยจะพิจารณาจากยีนคู่เดียวนะคะโอเคเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จากตัวอย่างในสไลด์ของเราจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ใช่ไหมคะเซลล์สืบพันธุ์ถ้าเหมือนกันเราก็จะเลือกมาแค่อย่างเดียวนะคะเพราะมันก็คือเหมือนกันก็คือจะเป็น A ใหญ่ตัวเดียวนะคะ A ใหญ่ A เล็กนะคะก็จะเป็น A ใหญ่กับ A เล็กนะคะเซลล์สืบพันธุ์จะแยกกันนะคะจะไม่ได้อยู่เป็นคู่เนาะเพราะว่า จะต้องไปจับคู่กับของเซลล์สืบพันธุ์ของเพศแม่นะคะหรือว่าไปจับคู่กับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศพ่อนั่นเองค่ะก็คือของ เพศของเซลล์ไข่เนาะหรือเพศแม่เนี่ยก็จะไปคู่กับของเพศผู้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแค่ตัวเดียวเพื่อจะไปคู่กันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นข้อที่3 B ใหญ่ B เล็กก็จะต้องเป็น B ใหญ่กับ B เล็กใช่ไหมคะสรุปแล้ว A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยมีเซลล์สืบพันธุ์1แบบ A ใหญ่ A เล็กมี2แบบแล้วก็ B ใหญ่ B เล็กก็มี2แบบค่ะ เป็นกฎข้อที่1ของเมนเดลนะคะ โอเคค่ะต่อมานะคะเราจะมาดูกฎข้อที่2ของเมนเดลนะคะกฎข้อที่2ก็คือกฎแห่งการรวมกลุ่มอย่างอิสระค่ะโดยตัวอย่างของเรานะคะเราจะ อธิบายนะคะเป็นเกี่ยวกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะโดยพิจารณายีนเนี่ยมากกว่า1คู่นะคะ โอเคค่ะเรามาดู ตัวอย่างข้อที่1ของเรานะคะจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กนะคะจะมียีนอยู่2คู่นะคะคู่ที่1ก็คือจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่คู่ที่2ก็จะเป็น B ใหญ่ B เล็กนะคะซึ่ง แถบที่เป็นตัวหนังสือสีดำที่ครูให้เป็นตัวอย่างมาเลยเนาะก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กนะคะจนถึงข้อที่4เนี่ย พวกเนี้ยนะคะจะเป็นโครโมโซมร่างกายนะคะแต่ว่าที่เรากำลังหาเนี่ยจะเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนาะเหมือนที่ครูบอกไปสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะว่าเซลล์สืบพันธุ์จะอยู่ แบบอยู่อันเดียวนะคะจะไม่อยู่เป็นคู่เนาะ แต่ทีเนี้ยข้อนี้มันจะเป็นการพิจารณา2ลักษณะนะคะ โอเคซึ่งมันก็ใช้หลักการเดียวกัน นะคะ โอเคเรามาดูนะคะ ข้อที่1เนาะ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กนะคะ อย่างที่ครูบอกไปเนาะถ้ามันเหมือนกันก็คือเอามาแค่อันเดียวนะคะเหมือนกันเราเอามาแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ A ใหญ่ส่วน B ใหญ่ B เล็กเนี่ยมันต่างกันมันก็คือจะต้องมี2ถูกไหมคะทีเนี้ยเทคนิคก็คือถ้าอันไหนที่มันเหมือนกันนักเรียนเขียนเลข1เอาไว้ค่ะ A ใหญ่ A ใหญ่เหมือนกันเขียนเลข1เอาไว้ B ใหญ่ B เล็กต่างกัน มันได้2ใช่ไหมคะก็เขียนเลข2เอาไว้เพราะฉะนั้นเราก็ลองเอามาคูณดูเนาะ1คูณ2ได้2ถูกไหมคะแปลว่าข้อนี้จะต้องมีเซลล์สืบพันธุ์2แบบ มีแบบไหนบ้างเรามาดูนะคะ A ใหญ่มีได้แบบเดียวก็คือ A ใหญ่เท่านั้น ก็จะเป็น A ใหญ่ คู่กับ B ใหญ่ถูกไหมคะ แล้วก็เป็น A ใหญ่คู่กับ B เล็กโอเคนะคะ เราได้แล้วข้อที่ 1 มี 2 แบบ ข้อที่ 2 A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กนะคะ A ใหญ่ A เล็กต่างกันก็คือมี 2 ก็เขียน 2 เอาไว้ B ใหญ่ B เล็กก็มี 2 ก็เขียน 2 ก็เป็น2คูณ2ได้ 4 แปลว่าข้อนี้มี 4 แบบ แล้วก็จับคู่มันเลยนะคะ สมมติว่าครูเริ่มจาก A ใหญ่ก่อน ครูก็จะเอาเป็น A ใหญ่คู่กับ B ใหญ่ A ใหญ่คู่กับ B เล็กโอเค แล้วก็ไปใช้ A เล็กนะคะ ก็จะเป็น A เล็กคู่กับ B ใหญ่ แล้วก็ A เล็กคู่กับ B เล็กนะคะ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 3โจทย์จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็กนักเรียนลองเดาสิคะว่าข้อนี้จะมีทั้งหมดกี่แบบA ใหญ่ A เล็กก็คือ 2 B ใหญ่ B เล็กก็ 2 C ใหญ่ C เล็กก็ 2 มันก็จะเป็น2คูณ2ได้ 4 4คูณ2ได้ 8 นะคะ ข้อนี้จะมีทั้งหมด 8 แบบค่ะ นักเรียน โอเค เรามาเรียงกันเลยนะคะ ก็จะเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่นะคะ A ใหญ่ B ใหญ่ C เล็ก A ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก แล้วก็ C เล็กนะคะ แล้วก็ ก็จะเป็น part ในเรื่องของ A เล็กและเพราะใช้งาน A ใหญ่ครบหมดแล้วนะคะก็จะเป็น A เล็ก B ใหญ่ C ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ C เล็ก แล้วก็เป็น A เล็ก B เล็ก C ใหญ่ แล้วก็เป็น A เล็ก B เล็ก C เล็กนะคะ ก็จะครบทั้งหมด 8 แบบค่ะ โอเค เรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ ดูเหมือนจะยาวนะคะ เราลองมาดูว่าข้อนี้จะมีทั้งหมดกี่แบบ โจทย์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C ใหญ่ แล้วก็ D ใหญ่ D เล็กนะคะ A ใหญ่ A ใหญ่ก็คือมี 1 เนาะ B ใหญ่ B เล็กก็เป็น 2 2คูณ1ได้ 2 นะคะ C ใหญ่ C ใหญ่เป็น 1 ก็2คูณ1ก็ได้ 2 เหมือนเดิม D ใหญ่ D เล็กก็จะเป็น2คูณ2ได้ 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้ยาวนะคะ แต่ว่ามีเพียงแค่ 4 แบบเท่านั้นเรามาดูนะคะ โอเค มีอะไรบ้าง1ก็จะเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ แล้วก็ D ใหญ่ ต่อมานะคะ A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ D เล็ก ต่อมาค่ะ A ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ D ใหญ่ แล้วก็สุดท้าย A ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ D เล็กนะคะ ครบ 4 แบบค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎของเมนเดลนะคะ ทั้ง 2 ข้อครบแล้วนะคะ ก็ ช่วยนะคะเป็นการทบทวนให้นักเรียนด้วยนะคะ ถ้านักเรียนดูจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าเข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หรือว่าอยากให้ครูทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เสนอแนะ แล้วก็ request มาได้นะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้นะคะ ตามคำขอเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ